ผมเชื่อว่าวิชาในเมืองไทยโคตรแคบ มันไม่ค่อยมีวิชาเฉพาะด้าน แต่ว่าเราดันบูชาเกรด
อ๋อจริง
เกรดคือพระเจ้าต้องได้เกรดดีๆชีวิตจะดี ตอนที่เราอยู่ไทยอ่ะเรารู้สึกซื่อบื้อชิบหายเลยที่เราเรียนได้เกรดหนึ่งเกรดสองอะไรเงี้ย
อันนี้อันนี้เป็นปมป่ะเนี่ย
เอาเป็นปมนะเป็นปมเหมือนกันนะ
เป็นปมด้วยใช่ไหม
เราเรียนแค่ในโรงเรียนเราไม่รู้เรื่องอะไรเรารู้แค่ว่าเราเรียนห่วย ผมไม่เชื่อว่าโรงเรียนไทยทำให้เราค้นหาตัวเองได้ครับ และนี่คือรายการกินไปคุยไป
คุยไปเอ้ย กลับมาอีกครั้งในรอบหนึ่งปี
ใช่เราจะกลับมาเมื่อ
มีบางอย่างที่น่าสนใจที่เรา research มาแล้วว่ามันน่าสนใจสำหรับท่านผู้ดูทั้งหลาย
นี่คือร้านไหนอ่ะ อร่อยอยู่นะ อร่อยอยู่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อยากได้บรรยากาศวัยเด็กตอนพี่เด็กๆพี่กินข้าวแบบนี้
อันนี้พี่เหว่งเป็นคน request นะครับข้าวต้มกุย
ข้าวต้มกุ้ย
อร่อยไหม
อร่อยดี
ผมชอบมากอันเนี้ยเนี่ย
ไข่ผัดไชโป๊
ฮะ
ไข่ผัดไชโป๊
ไข่ปูผัดไข่
ไข่ผัดไชโป๊
ไข่ปูผัดไข่
ไข่ผัดไชโป๊
เรียกว่าอะไร ผัดไข่
ใช่ก็ไชโป๊ผัดไข่ไง
ตีพี่บอกว่าไข่ผัดไชโป๊
มึงก็บอกไข่ผัดไชโป๊อะไรของมึงวะ
บอกว่าไข่
อ่ะเข้าเรื่องดีกว่า
วันนี้เรื่องที่เราจะคุยกันก็คือวัฒนธรรมการติว
อืม
เพราะว่าในยุคพวกเราเนี่ยการติวนี่คือแบบเป็นสิ่งจำเป็นเลยนะ
เป็นแฟชั่น
เอ้ยพูดถูกพูดถูกเลย
อืมเป็นแฟชั่นนะ
เป็นแฟชั่นนะ
ส่วนใหญ่นะสมัยพวกเราเด็กที่ไปเนี่ยจะไปเรียนติวกันเยอะเพื่อจะเตรียมสอบ
อืม ใช่
สมัยก่อนเป็น entrance บ้างหรือว่าเตรียมสอบอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองอ่ะมีเทคนิคมีสูตรคณิตที่ดีเจ๋งต้องไป
อืม ไปไหมติววิชาอะไรครับ
ไป ฟิสิกส์เลขอังกฤษไม่ไปนะ
ในยุคผมผมไปติววิชาเลข
อืมเลขเลขนี่ยอดฮิตเลย
แล้วแต่ผมเข้าอันเดียวนะเข้าครั้งเดียว
เฮ้ยจริงป่ะ
เอ่อเรียกว่าไงอ่ะ
ไม่ไปติวอ่ะไป
จุดจุดประสงค์ผมคือแบบไปไปเหล่หญิงอะ
ไปเล่นไปเที่ยว เฮ้ยเหมือนกูเลย
เหล่สาว
เพราะใช่เพราะพี่ชายล้วนไง
ผมก็ใจล้วน
เฮ้ยจริงป่ะ
จริง
จับมือจับมือ
<laughs> คือแบบ
ทรัพยากรผู้หญิงไม่มี
เอางี้เอางี้ไม่เคยนั่งเรียนที่แบบมีสาวๆ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นตื่นเต้นไหม
อยู่ในห้องตื่นเต้นตื่นเต้นสุดๆ
เที่ยทำตัวไม่ถูกเลยนี่คิดแล้วหยี <laughs> มันรู้สึกแบบนี่ตอนนั้นเราแบบอ่อนต่อโลกมากเลยนะ
แต่แต่สุดท้ายก็ไปนั่งติดกับเพื่อนผู้ชายอยู่ดีนะแล้วแบบมีผู้หญิงอยู่อย่างเงี้ยก็อุ้ยอุ้ย
แล้วกูเรียกเขาเป็นรหัสเลย
งานเลย
กูกูรู้จักชื่อเขาอ่ะกูเขานั่งอยู่ เอฟ เจ็ด กูก็เรียกคนนี้น้อง เอฟ เจ็ด บอกเพื่อนกูด้วย เอฟ เจ็ด อ่ะกูชอบ <laughs>
เป็น
รหัสโต๊ะไง
ทำไมเรียกเป็นรหัสแบบนี้พี่
มันอยู่ที่โต๊ะไงติดตรงโต๊ะไง
ผมไม่เคยได้ยินคนเรียกกันเป็นรหัสการเรียกกันในรหัสเนี่ยนะมันไม่ได้อยู่ในโรงเรียนก็จะมีเล้าบาร์โฮสอาบอบนวดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เรียกว่าอะไรอ่ะ แบบช่างมันเถอะเอาเป็นว่า <laughs> ไม่เอาเป็นว่าอย่างนี้
พูดถึงภายในโรงเรียนที่เราเรียนก่อนนะวิชาต่างๆอ่ะของพี่เหว่งมีเรียนอะไรบ้าง
กูเรียนทุกอย่างอะ
ไม่ทุกอย่างผม
ชีวะกูยังเรียนเลยนะ
ผมเชื่อว่า วิชาในเมืองไทยโคตรแคบ
เอางี้เรียนทุกอย่าง
ถ้าถ้าเอาในเรื่องการค้นหาตัวเองอะผมคิดว่าแคบมาก
อ๋อ
ผมไม่เชื่อว่าโรงเรียนไทยทำให้เราค้นหาตัวเองได้ครับ
อ๋อจริงจริง
เรากำลังพูดในมุมสมัยเรานะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าโรงเรียนปัจจุบันเขามีวิชาอะไรที่มันมากขึ้นหรือเปล่า
อ๋อจริง
ตอนผมเรียนที่ไทยอ่ะตอนเรียนเสร็จออกมา ผมไม่รู้จักนะแบบดีไซเนอร์ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่า interior design คืออะไร
พี่ไม่รู้
เพราะเนี่ยในโรงเรียนอ่ะมันไม่ค่อยมีวิชาเฉพาะด้าน ที่ผมตกใจเป็น culture shock เกี่ยวกับโรงเรียนเวลาไปถึงเมืองนอกนะ ข้อแรกคือวิชาที่โคตรเยอะ ผมเจอวิชา acting graphic design มีวิชานี้ด้วย woodcraft metalcraft
งานช่างเหรอช่างไม้เหรอจริงป่ะก็คือที่ต่างประเทศแม่งแบบหลากหลายมากมีความสอนอาชีพแนะแนวอาชีพเยอะด้วย
งานช่าง ใช่ ใช่ มันจะต่างกันนิดนึงกับที่ไทยนะครับ แล้วก็ culture shock อีกอย่างหนึ่งก็คือโรงเรียนที่ไทยนะ เขาสอนให้เราจำมากกว่าคิด มีอันนึงอะยกภาษาอังกฤษได้เลยพี่ ผมรู้พวก tense ต่างๆอะเรารู้จักแบบ
อืม
past tense present tense
present perfect tense อะไร
อะอะไรแบบเนี้ยเรารู้โครงสร้างมันแต่เราใช้ไม่ได้เลย
และแม่งมีปัญหาใช่แม่งมีปัญหาอย่างหนึ่งด้วยนะอันเนี้ยแม่งทำให้เกิดปมแล้วกูวิเคราะห์มาแล้วว่าทำไมการเรียนแบบท่องจำแล้วให้เราจำความถูกต้องของ tense น่ะมันเกิดทำให้เราเนี่ยกลัวที่จะพูดหรือเขียนกลัวว่าฝรั่งจะเขาจับผิดเราว่าเราผิด
อืม
tense จริงๆแม่งไม่ใช่ด้วย
อืม หรือแม้แต่เลขนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีประเทศไหนบ้างที่จำสูตรคูณอ่ะหนึ่งสองสามเอาเมโลดี้
เอาเมโลดี้ไหมเอาเมโลดี้ไหม สองหนึ่งสอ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 งสี่สองสามหกสองสี่แปด
เอ๊ะโรงเรียนพี่แปลกเหมือนกันนะ
สองห้าสิบสองหกสิบสอง
สองหนึ่งสองสองสองสี่ใช่ไหม
มันโบราณแล้วเดี๋ยวกูให้เปเปอร์เฮนมาร้องดีกว่า
นั่นแหละ ตอนผมไปถึงตรงนู้นปั๊บ มันมีเครื่องคิดเลขมาเลยพี่
เอาแบบวิธีคิดมาก็พอแล้วเครื่องคิดเลขแล้วก็กดเอาเร็วดีแต่ว่ากูเสริมนิดนึงได้ไหม
ใช่ อืม อืม
อย่างน้อยอ่ะการท่องสูตรคูณสำหรับกูอ่ะก็เป็นพื้นฐานที่มันไม่ได้แย่นะเพราะว่าทุกวันนี้พี่คิดเลขเร็วมากหมายถึงว่าคิดแบบดูเรื่องการเงินต่างๆ
อืม
พี่ว่าอันนี้เป็นผลจากตรงนี้นะ
ก็จริง
ใช้บ่อย
ก็จริง ด้วยความที่ในโรงเรียนนะครับ มีวิชาน้อยมากๆแต่ว่าเราดันบูชาเกรด
อืม อ๋อจริง
มันไม่เหมือนปัจจุบันนะ ปัจจุบันมันเริ่มมีคำพูดอะไรที่แบบ เฮ้ยเขาอาจจะเก่งเรื่องอื่นก็ได้นั่นนี่มันเริ่มมีแนวคิดนี้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ตอนสมัยเราไม่มี มันแค่เก่งกับไม่เก่ง วัดจากเกรด เกรดน้อยเชี่ยทำยังไงวะให้เกรดเราสูงขึ้น
พี่พี่ว่าจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะเมืองนอกไม่ได้เน้นตรงนี้ใช่ไหมอ้าวแต่เมืองนอกก็มีเกียรตินิยมมีนั่นมีนี่
มึงมึง มีครับ <coughs> ตอนเป็นอย่างนี้
เขาเป็นยังไง
สมมติว่าเราจะเข้าสอบเพื่อจะเข้าไปในมหาลัย แต่ละคณะเนี่ยเขาจะต้องการเกรดเนี้ยสูงต่ำแล้วแต่สิ่งที่เราอยากเรียน เช่น สมมุติเราอยากเรียนคณะกราฟิกที่เขาสอนกราฟิกเนี่ยเขาต้องการคะแนนผู้วิชาการเนี้ยต่ำมากเขาอาจจะ require พี่แค่โอเค หกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าพี่ก็เรียนเลขมาเหมือนกัน แต่ว่าเรียนเลขในระดับพื้นฐานเรียนอะไรเงี้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่ามาได้พร้อมกับ portfolio
เน้นพอร์ต
ถูกไหม เพราะนั้นเขาไม่ได้สนใจ คะแนนเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เขาสนใจพอร์ตส่วนไอ้คะแนนเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เขาสนใจแค่ให้เพียงพอกับความรู้พื้นฐานที่เราควรจะรู้เทียบกับตอนที่เราอยู่ไทยอ่ะเรารู้สึกซื่อบื้อชิบหายเลยที่เราเรียนได้เกรดหนึ่งเกรดสองอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อันนี้อันนี้เป็นปมป่ะเนี่ย
เอาเป็นปมนะเป็นปมเหมือนกันนะ
เป็นปมด้วยใช่ไหม
เราเรียนแค่ในโรงเรียนเราไม่รู้เรื่องอะไรเรารู้แค่ว่าเราเรียนห่วย
เฮ้ยเจาะยิ่งเจาะลึกยิ่งมีปัญหานะเพราะปมนี้มันต่อเป็นปมอื่นด้วยนะยาวเลยถ้าจะเจอเรื่องนี้เข้าไปอ่ะ
อืมอืม คราวนี้พอเราบูชาเกรดเกรดคือพระเจ้าต้องได้เกรดดีๆชีวิตจะดีทำยังไงให้ได้เกรดดีๆครับเอาเวง
โกง
อ่ะด้วยเรื่องหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมลองแล้วนะก็ไม่ค่อยก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ที่ไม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 ่เอาจริงๆ
ต้องไปติวไงต้องไปติวไปติวเพื่ออะไรเพื่อเกรดไง
อ่ะถ้า เพื่อให้เรียนอ่าถ้าคนทั่วไปเป็นอย่างนั้น
เผื่อพ่อแม่บังคับด้วยตอนนู้นนะ
ถ้าทุกคนอ่ะแล้วพ่อแม่บางคนก็พยายามจะกระเสือกกระสนหาเงินอ่ะเพื่อจะให้ลูกไปเรียน
หลายคนเลย ใช่ มันมีแบบนี้ด้วยที่แบบเราเราอยู่ในโรงเรียนอะสมมติเราเรียนวิชาเลขใช่ป่ะครูที่สอนเลขเราอะสอนพิเศษหลังเลิกเรียนอีกต้องจ่ายตังค์เพิ่มด้วยนะครูสอนเราอยู่เนี่ยเสร็จแล้วบอกอ่ะเดี๋ยวมีเรียนพิเศษอีกสอนพิเศษที่มันนอกเหนือจาก
ที่พี่ จากที่เขาสอนเนาะ
อืม
เฮ้ย
มันแปลก
แล้วทำไมเขาไปสอนให้หมดในนั้นไปเลยวะ
มีสอนพิเศษมีสอนที่บ้านด้วยแล้วทำไมมึงไม่สอนแบบนี้ตอนอยู่ในคลาสอะ
ครูของมึงคนเดียวปะ
ของหนูก็มีที่โรงเรียนอ่ะเขาเอาข้อสอบอ่ะไปสอนเพื่อนเพื่อนทำข้อสอบได้หมดเลย
นี่คือแบบนัชชานี่คือคนละยุคกับผมแล้วนะยังทำอยู่เลย
ครูคนเดียวกันที่สอนในห้องเรียนกับเพื่อนทุกคนเพื่อนที่ได้ไปเรียนกับเขาเสริมตอนเย็นอ่ะก็ได้ข้อสอบที่เขาออกสอบอ่ะแต่เขาไม่ได้เอามาสอนในห้องเขาสอนเพื่อนคนนั้นเขาอ่ะจะไม่ได้บอกเพื่อนคนนั้นว่านี่คือข้อสอบนะ
เขาไม่บอกหรอกแต่เวลาออกมามันจะแบบว่าเฮ้ยอันนี้เหมือนที่ครูติวเลยอันนี้เรียกว่าทุจริตถ้าเป็นข้อสอบเป๊ะเลยเรียกว่าทุจริตเลยเราไม่ได้บอกว่าครูทุกคนโรงเรียนทุกคนเป็นแบบนี้แต่มันมีเรื่องแบบนี้จริงๆเราเคยเจอเหมือนกัน
อืม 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 ตอนนี้เรื่องการติวเนี่ยเราต้องการให้เกรดเราดีมากๆใช่ไหมผมมันรู้สึกว่าถ้าเด็กสนุกกับการเรียนจริงแล้วเขาไปเรียนมันก็โอเค
อืม เพิ่มเพิ่มเติม
อืมแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้ชอบขนาดนั้นแต่โดนสังคมมาบอกว่าเกรดมึงต้องดีนะมึงมึงโง่นะแล้วเขาต้องไปเรียนด้วยความทุกข์ทรมานอ่ะแม่งก็แซดเหมือนกัน
แจ๊ค
ผม
มันเครียด
ผมผมจะถามพี่อย่างหนึ่งว่าทำไมพี่ถึงไม่ให้จินกับเรนนี่เรียน
พอมาถึงวัยรุ่นลูกเราอ่ะพี่มองว่าความสามารถเฉพาะด้านในแต่ละคนน่ะในอนาคตมันใช้จริงได้ดีกว่าเป็นอาชีพที่มีความสุขของเขามากกว่าเพราะฉะนั้นการได้ไปเรียนเสริมนั่นนี่อะไรจริงๆอ่ะถ้าเขาไม่ได้ชอบจริงๆพี่ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องเขาไปเรียนเลยที่พี่พยายามบอกลูกพี่คืออย่างนี้เขาไม่ต้องพยายามให้ตัวเองเรียนให้ได้คะแนนแบบเกรดเขาควรจะเรียนเพราะว่าเขาสนใจมันถ้าเขาอยากเรียนพิเศษเขาต้องมาบอกพ่อเอง
อืม
เย้
แล้วเขาเคยเคยบอกพี่ไหมว่าแบบเอออยากเรียนเพิ่มอยากเรียนวาดรูปเพิ่มนะ
จินเคยทีหนึ่งไปเรียนวาดรูปเพิ่มไปเรียนวันเดียวจินไม่เอาเลย
เลิก
เพราะคำถามจินคือทำไมจินต้องวาดรูปมะพร้าวเหมือนที่ครูวาดด้วย
ว้า
เลิกเลยตั้งแต่นั้นทิ้งคอร์สเลยพี่คิดว่าพี่เคารพจินมันมันทำให้วันนี้จินมีลายเส้นเป็นแบบจินอ่ะ
ว อืม
อืม
จริงๆอ่ะมีอีกประเด็นหนึ่งคือโรงเรียนติวเหล่านี้มันทำให้เห็นความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษาแบบชัดมาก
ดื่มล้ำ ได้ยกตัวอย่างดิ
แม่ผมเป็นคนต่างจังหวัดแต่ต้องบอกว่าเป็นคนต่างจังหวัดที่มีตังค์ณตอนสมัยแม่เขาเป็นคนนครพนมเขาอยู่นครพนมใช่ไหมเขาเรียนเก่งมากนครพนมพอเข้ามาในกรุงเทพเขาค้นพบกับความจริงว่าแบบเหนือฟ้ายังมีฟ้าแบบของจริงอะที่ผมบอกเหลื่อมล้ำก็คือต่อให้เขามีตังค์ตอนนู้นนะนะเขาอยู่นครพนมเนี่ยมันไม่มีโรงเรียนพวกเนี้ย
ไม่มีติวเตอร์เออไม่มีเออ
ไม่มีติวเตอร์ไม่มีทรัพยากรที่เท่ากับคนกรุงเทพและเด็กต่างจังหวัดเขาจะรู้เลยว่าการที่เข้ามาสู้กับเด็กในกรุงเทพอ่ะมันยาก
เขาต้องเพิ่มขึ้นอีกพลัง
เขาต้องใช่มันยากมาก
เขาต้องอืม
ผมอะเชื่อว่าน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดตอนนี้โรงเรียนกวดวิชาหรือโรงเรียนติวพวกนี้มันเริ่มกระจายออกไปยุคมีมีแต่ว่ามันก็มีอยู่ในหัวเมืองมันก็ทำให้ความเหลื่อมล้ำลดลงถูกไหมอันนี้ก็จะพูดถึงยกประเด็นคนมีตังกับคนจนแล้วกันโรงเรียนกวดวิชาไม่ได้เดินเข้าไปฟรีๆนะครับใช่
ตอนนี้มีแล้วใช่ไหม เฮ้ยแพงด้วยนะ
แพงสมมุติคุณอยากจะไปวาดรูปการที่เราจะไปถาปัดแบบพี่อย่างเงี้ยต้องเรียนเพิ่มไหม
พี่เรียนเพิ่ม
อืมบางคนเขาไม่มีตังค์ที่จะเข้าไปเรียนได้อะพี่เขาต้องซ้อมเองนะแค่นี้มันก็เกิดความเหลื่อมล้ำละอ่ะแล้วก็ผมมาไป
อืม
search เพิ่มเรื่องนี้มันมีวิจัยพี่ที่เขาบอกว่าโรงเรียนกวดวิชาอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำเพราะว่าต่อให้เอาโรงเรียนกวดวิชาออกไปให้หมดประเทศเลยคนที่มีเงินเนี่ยเขาก็หาทรัพยากรมาช่วยให้ลูกเขาเรียนได้ดีอยู่ดีเช่น
ซื้อเกรด
ซื้อเกรดก็อาจจะเรื่องนึง
อ่าเช่นเช่น
อุปกรณ์ที่ดีกว่า
อืม
สมมติเอายกเลยคอมพิวเตอร์สมมติเด็กคนนี้เขาชอบเป็นโปรแกรมเมอร์จังเลยเขาต้องกระเสือกกระสนเดินทางไปไกลเพื่อไปหาคอมสักเครื่องเพื่อมาฝึกฝน
อืม อืมอืมอืม
ในขณะที่เด็กอีกคนนึง
พ่อแม่สั่งให้เลย
เอาคอมไปคอมที่ดีที่สุดสำหรับนักโปรแกรมเมอร์เอาไปเราไม่รู้หรอกใครเก่งกว่ากันแต่ว่าเรารู้ว่ามีคนหนึ่งจะเก่งง่ายกว่า
มันเอ่อมันมันใช้ความพยายามน้อยกว่า
เขาเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าจะลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาได้เนี่ยจัดการให้มีโรงเรียนกวดวิชาพวกนี้ให้กับเด็กๆที่ยากจนเด็กๆที่อยู่ต่างจังหวัดที่เข้าไม่ถึงอ่ะให้
ที่เข้าไม่ถึงโอกาสต่าง
ให้ไปเรียนซะเลยให้ทั่วถึงขึ้นอ่ะฟรีอ่ะสมมติหรือถูกมากๆอ่ะแต่ไม่ว่ายังไงนะครับไม่ว่าจะโรงเรียนที่เราเรียนอยู่หรือว่าจะในโรงเรียนกวดวิชาที่เราไปติวกันข้างนอกก็ตามอ่ะมันไม่ได้ช่วยให้เราค้นหาตัวเองเท่าไหร่เลยตอนพี่อ่ะพี่ค้นหาตัวเองไงอยู่ๆพี่ไปเรียน
ๆอ่า ถาปัตย์
ในโรงเรียนตอนนั้นน่ะรับรองไม่มีหรอกที่จะบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวไปออกแบบตึกไปออกแบบไปอะไรเงี้ย
เออ ไม่มีไง ไม่ไม่ไม่รู้ว่าถาปัตย์ทำอาชีพการออกแบบบ้านกูรู้แค่นี้แต่ว่าไม่มีความรู้ลงลึกเลยว่ามันต้องมีประมาณไหน
ตอนนั้นมีอินเทอร์เน็ตยังนะ
อินเทอร์เน็ตยังไม่มีอุ้ยมีทีวียังเหอะยุคกูอะ
มีแล้ว
<laughs> มึงชอบแซวกูกูแก่กูแก่กูหมั่นไส้เหมือนกันนะ
ผมไม่ได้แซวผมถามผมถามว่ามีอินเทอร์เน็ตหรือยัง
ชอบชอบพูดอะยุคนั้นยุคนั้นพี่มีอินเทอร์เน็ตยัง
โอเคโอเค แต่ละ เอาพี่ไปหาที่ไหนอินเทอร์เน็ตก็ไม่มี
ไม่ได้หากูไม่ได้หาไง
แล้วทำไงอ่ะ
กูก็เอาเลยไงจิ้มเลยมันเป็นหมอวิระกันให้หมดเลยห้องกูอะกูเอาถาปัดเลยเพราะว่ากูวาดรูปได้
อ๋อพี่ไปรู้ในมหาลัยเลยใช่ป่ะ
รู้ตอนเข้าไปเรียนนี่แหละพอเข้าไปเรียนปุ๊บแม่งไม่ใช่นี่เป็นเหตุผลเลยที่กูเรียนถาปัดไปห้าปี แล้วกูออกมากูไม่ได้อยากเป็นสถาปนิก
เอาจริงผมเริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเจอตัวเองตอนผมอยู่ที่นู่นตอนเริ่มเรียนที่นู่นเพื่อนๆเราอะมีความต้องการจะเป็นแบบฉีกมากอะที่พี่บอกของพี่ส่วนใหญ่เป็นอยากเป็นหมออยากเป็นวิศวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของเพื่อนผมมันบางคนอยากเป็นนักดนตรีบางคนอยากเป็น
อืมอืมอืม อืมอืม อืม อ่า
graphic designer บางคนอยากเป็น interior designer ออกแบบภายใน
อืมเขาเข้าใจเลยว่าเข้าใจปะเขาเข้าใจ
ใช่แล้วเราก็รู้สึกโอ้
เชี่ยดีว่ะอยากให้ในไทยเป็นอย่างนี้บ้างอ่ะ
ว้าว พี่อะเข้าไปเรียนแล้วพี่ก็ค้นพบว่าอ้าวชิบหายแล้วกูไม่ชอบอีก
อืมอืมอืม
แล้วเราไปเจอตัวเองได้ยังไงจบปีสี่นี่เจอตัวเองยัง
พี่ว่า พี่ว่าพี่ไม่
งงอยู่ไหม
พี่พี่ไม่เจอตัวเองเลยว่ะแต่ตอนนี้สิ่งที่ชอบคือการไปเหมือนคุยอะไรอย่างแล้วเกิดเรื่องใหม่ๆขึ้นน่ะกูว่ากูเป็น deal maker ได้
ตอนนี้ก็เจอสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำมันได้ดีจริงๆแล้ว
ทำได้ดีเราชอบมันทำเราอยากทำ
เราชอบมันแล้วทำแล้วมันรู้สึกโอเค
ใช่พี่ว่านี้น่าสนใจสำหรับพี่ตอนนี้มาก
ซึ่งพูดง่ายๆมันก็คือการเรียนรู้นอกห้องเรียนนั่นแหละ
ๆจริงอันนี้คือเรียนรู้นอกห้องเรียนของจริงเลย
ของจริงเลยผมถึงบอกนี่คือการเรียนรู้นอกห้องเรียนของจริงเลย
แต่เรียนมาตอนแก่ใช่ จริงเรื่องของการเรียนเรียนรู้นอกห้องเรียนหรือว่าข้างนอกเลยอ่ะมันคือสิ่งที่โคตรสำคัญสำหรับ
ใช่
น้องๆที่ฟังอยู่นะครับ
และสสสก็มีโครงการดีๆอยู่ครับ โครงการที่ว่าจากสสสนะครับมีชื่อว่าปิดเทอมสร้างสรรค์เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้น้องๆนะครับทุกคนที่สนใจอยากใช้เวลาว่างทำกิจกรรมนอกห้องเรียนเพื่อส่งเสริมทักษะชีวิตแล้วก็อาชีพที่ตัวเองสนใจทุกคนสามารถเข้าถึงกิจกรรมต่างๆในช่วงปิดเทอมได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะสสสนะครับส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงกิจกรรมเหล่านี้ได้ในชุมชนของตัวเองอย่างผมไปอ่ะอยู่คลองเตยชุมชน
มาดูคอนเสิร์ตมาดูอะไรกัน
แถวมาดูคอนเสิร์ตแล้วก็ก็จะมีกิจกรรมต่างๆมีวิชาชีพต่างๆเอามาให้น้องๆเห็นว่าเฮ้ยมันมีอาชีพแบบนี้นะเว้ยมันมีอาชีพแบบนี้นะเว้ยตอนนั้นที่เราไปก็เราก็ไปในฐานะยูทูบเบอร์อะอินฟลูเอนเซอร์อะมีทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดเลยนะครับเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นในบ้านเราครับหากน้องๆคนไหนนะครับสนใจกิจกรรมปิดเทอมสร้างสรรค์เนี่ยไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นี้เลยนะครับโอเค
ต่างๆอ่าเป็น อ่ะก็อยากให้ตระหนักถึงว่าไอการเรียนรู้หรือว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองสนใจหรือเข้าใจตัวเองอ่ะ
เปิดโอกาสให้ตัวเองไปเจออะไรใหม่ๆสำคัญใช่
ใช่ตรงเนี้ยโคตรสำคัญ มากๆเลย
พี่เดาว่ามีน้องๆหลายคนที่แบบโอ้พยายามแล้วเห็นทั่วไปหมดแล้วเจออะไรเยอะแยะไปหมดอ่ะแต่ยังหาตัวเองไม่เจอความจริงมันเป็นเรื่องที่แบบไม่เป็นไรเลยนะ
ไม่เป็นไรได้
สมมุติน้องกำลังจะเข้ามหาลัยณปัจจุบันแล้วแล้วน้องยังไม่รู้เลยว่าน้องอยากอยากเรียนอะไรสนใจไปทางไหนก็ไปเรียนอะไรที่มันกลางๆก่อนก็ได้
เอางี้เรียนที่ตัวเองรู้สึกสบายใจแล้วรู้สึกว่า
รู้สึกว่าไม่เครียดมากที่สุดเราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ารักมันหรือชอบมันก็เลือกเรียนนั้นไปก่อนแล้วระหว่างทางเดี๋ยวน้องจะเจออะไรเองซึ่งสุดท้ายแล้วการเรียนรู้นอกห้องเรียนมันก็เกิดขึ้นตลอดชีวิตนะ
อืมไม่เครียดอ่ะ ใช่วันนี้พี่ยังเพิ่งรู้เลยว่าเขาเรียกว่าไชโป๊ผัดไข่นี่คือการเรียนรู้ของพี่วันนี้นอกห้องเรียนเพราะพี่คิดว่ามันคือไข่ผัดไชโป๊มาตลอด
ก็พอแล้ว โอเคสำหรับวันนี้
จบแล้ว มีสาระมาก
กินไปคุยไปขอลาไปก่อนหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะสวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา